จากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา อำเภอเกษตรวิสัยได้มีการร่วมมือกันในการป้องกันอย่างเต็มกำลัง ทั้งภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ รวมทั้งประชาชนต่างให้ความร่วมมือในการป้องกันเป็นอย่างดี จนสามารถผ่านพ้นวิกฤต และดำเนินชีวิตวิถีใหม่ New Normal ได้อย่างมีความสุข
เมื่อเกิดประเด็นตรงนี้ขึ้นมาเราก็ใช้ภาคีเครือข่ายที่ขับเคลื่อนจากคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของอำเภอเกษตรวิสัยนะครับก็ได้ประชุมในเรื่องของคณะกรรมการควบคุมโรคของอำเภอซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นประธานนะครับก็ได้ ประชุมชี้แจงเพื่อที่จะ จอยงานในเรื่องของการที่ทำยังไงเราถึงจะคัดกรองกลุ่มพี่น้องประชาชนทั้งหมดของเราได้ทุกคนที่มาจากส่วนอื่นต้องรายงานมาที่กำนันผู้ใหญ่บ้านมาที่รพสตแล้วก็ที่อำเภอเพราะฉะนั้นศูนย์ข้อมูลก็อยู่ที่อำเภอเราจะทราบว่าใครเข้ามาเข้ามาแล้วก็การกักตัว สิบสี่ วัน
การคัดกรองเป็นหน้าที่ของหน่วยงานด่านหน้าที่ต้องดำเนินการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ ได้แก่อสมและเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เคาะประตูบ้าน สื่อสารแนวทางการป้องกันตัว การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ และการเว้นระยะห่างทางสังคม ฝั่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้สนับสนุนเจลแอลกอฮอล์และจัดการเย็บหน้ากากอนามัย เพื่อแจกให้กับทุกคนในชุมชน รวมทั้งมีการประชาสัมพันธ์ของผู้นำหมู่บ้านผ่านหอกระจายข่าวในชุมชน เพื่อสื่อสารองค์ความรู้ที่ถูกต้องให้แก่ประชาชน
ในส่วนของอสมที่ที่เราลงพื้นที่เราประชุมอสมอสมทุกละแวกจะทราบตัวเองว่ามีผู้ป่วยติดเตียงเท่าไหร่มีกลุ่มผู้ป่วยจิตเวชไหมมีกลุ่มที่อพยพมาจากข้างนอกเท่าไหร่เราจะเอาข้อมูลตรงนี้เข้ามาคุยกันแล้วเราจะเดินงานไปด้วยกัน
การสู้ภัยเศรษฐกิจโควิดของคนเกษตรวิสัย คือการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน บนพื้นที่นารวมนครหงส์แห่งนี้
ซึ่งนาแปลงใหญ่นั้นจะเป็นการรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะนำพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากทางของหน่วยงานทหารในการที่มาขุดบ่อนะครับในทางของอบตเองนะครับหรือว่าทางท้องที่ท้องถิ่นก็จะมีการเจาะบ่อบาดาลระบบสูบน้ำขึ้นไปเพื่อมาที่จะปลูกผักนะครับผักของเรานะครับก็จะ เป็นผักปลอดสารพิษ ซึ่งการดำเนินชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการหารายได้จากเรื่องของแนวแข่งเช่นนาแปลงใหญ่นะครับเราก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับซึ่งเป็นโครงการของภาครัฐและก็ภาคเอกชน แล้วก็ภาคชาวบ้านภาคีเครือข่ายร่วมกันในการบริหารจัดการนะครับให้มีรายได้นะครับเพื่อที่จะมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น
สวนทุ่งทองคำ สวนอินทผลัม กลางทุ่งกุลาร้องไห้ คือหนึ่งพื้นที่ที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนเกษตรวิสัยในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
เมื่อก่อน พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นป่ายูคา ทั้งหมดเลยเรามีแนวความคิดว่า เราจะทำยังไงกับพื้นที่ตรงนี้ ให้มันมีมูลค่า มากกว่าที่เป็นอยู่ ซึ่งหลายคนมองว่าพื้นที่ตรงนี้ มันทำการเกษตรอย่างอื่นไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องปลูกยูคาผม มาตั้งโจทย์ให้กับตัวเองว่า นอกจาก ที่เป็นมันเป็นยูคาแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันมีมูลค่า จากการที่ศึกษานะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เรามีอยู่ ก็เลยปลูกต้นอินทผลัมนะครับผม คนงานส่วนใหญ่จะเป็นคนในพื้นที่ครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงแถวนี้ครับผมคนงานแรงงานที่มาที่มาทำงานร่วมกับเราอยู่ที่ประมาณเกือบแปดสิบคนครับผม
ดีใจค่ะได้มาเฮ็ดงานอยู่นี่อบอุ่นดีค่ะเถ้าแก่ก็ดี ดูแลลูกน้องดีค่ะ
ก็ดีค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ไปกรุงเทพยากค่ะ เราได้อยู่กับครอบครัวเราอยู่บ้านกับลูกกับหลานค่ะ
เพิ่นจะเป็นสวนที่ว่า ให้มาทำงานโดยเดียวเป็นจะจัดเป็นครอบครัวใหญ่ บ่บ่ให้แปลว่าเป็นคนงานครับให้แปลให้ ให้แปลว่าเป็นเป็นงานของครอบครัว
ส่วนที่เราอยู่นี่ก็จะเป็น comfort zone นะครับเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ ที่นี่ไม่มีผลกระทบกับโควิดครับผม สวนเราจะเป็นสวนท่องเที่ยวเชิงเกษตรส่วนใหญ่ผลผลิตที่เรา เก็บเกี่ยวมานะครับเราจะขายที่หน้าสวนครับกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในสวนเราครับผม
นอกจากสวนทุ่งทองคำที่สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนแล้ว อาชีพทำเกษตรและเลี้ยงสัตว์ก็เป็นทางออกสำคัญในการสู้ภัยเศรษฐกิจโควิดได้เป็นอย่างดี เริ่มจากผู้นำทำเป็นตัวอย่าง เรียนรู้และถ่ายทอดสู่ชุมชน เป็นแนวทางเกษตรพอเพียง สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้แม้ในยามวิกฤต
หัวใจสำคัญของสิ่งที่ทำให้ชาวอำเภอเกษตรวิสัยได้ผ่านสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ไปได้นั่นคือเรื่องของการร่วมไม้ร่วมมือกันของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนราชการกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางคุณหมอเองก็ตามนะครับทางอสมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานที่อยู่ในระดับพื้นที่เนี่ยได้ให้ความสำคัญกับมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุดก็คือ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่ร่วมไม้ร่วมมือกันอดทนร่วมกันถือปฏิบัตินะครับเรื่องของการมาตรการต่างๆจนทำให้สถานการณ์เนี่ยได้ได้ผ่านพ้นในช่วงวิกฤตไปได้ด้วยดีครับ
รอยยิ้มหลังวิกฤตแสดงให้เห็นถึงพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาร่วมกัน บวกกับความสามัคคีของคนในชุมชน ก่อให้เกิดเป็นวัคซีนใจในชุมชน ทำให้สามารถเอาชนะวิกฤตโควิดในครั้งนี้ไปได้